ทำอะไรป่ะลุง
ช่วยปลา ดูน้ำจากนู้นมารถตรงนู้นพอน้ำมันไปไม่ถึงหาย แหมมันไปเปิดนู่นเปิดอันนี้มั่ว
ไม่ไอเสียไม่รู้ว่าเสียบอกไปไม่เดินมาหรือว่าบลือนะ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่ามันไม่น่าอีเพี้ยนะ
นั่นเลยผม
พอเราไม่ได้นั่นมันเลย
ไม่ได้ใช้งาน
ผมไปเสียบปลั๊กเสียลูกก็ไม่เห็นเครื่องตรงนั้นก็ไม่ใช้ไม่ได้
มาดูปลากันนะครับ วันนี้ให้คุณลุงมาดูแลปลาให้หน่อย เมื่อเช้าล้างบ่อไว้แล้ว นี่ ไอ้ยาน้ำใสวิงวังวิงวังเลย ฮะ อ๋อเสียสักบล็อกใช่ไหม นี่ปลา 1,000 ตัวไม่รู้จะเหลือกี่ตัว ดูมันน้อยๆยังไงไม่รู้ แต่ก็ดู ด้วยตาเปล่าไม่ออกว่าเท่าไหร่ แต่ตีไว้1,000ครับ วันนี้ให้ลุงมาล้างบ่อน้ำ ปลาดุก ไปเหรอ น้ำปลาดุกถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะโตไวครับ อันนี้เปลี่ยนครั้งแรก เพราะว่าตอนที่ปล่อยก็น้ำเยอะ แล้วก็น้ำฝนบ้าง นี่ครับก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำทิ้ง ตอนนี้ไอ้เครื่องไดโว่เสีย พังซะแล้วน้ำเนี่ย พอน้ำปลาดุกลงมาในนี้ก็มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ทำยังไงครับ เพราะว่าน้ำปลาดุกก็เป็นน้ำขี้ปลาดุก พูดถึงก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเหมือนกัน นี่อาหาร ให้ปลา ก็ตอนนี้ก็อาศัยลุงนะครับให้ลุงช่วย ให้อาหารอยู่เช้าเย็น เช้าก็ประมาณสัก10 โมง เย็นสัก5 โมงวันละ2 ครั้งครับ แต่ปลาดุกบางตัวก็ยังเล็กมาก บางตัวก็โต อันนี้เป็นปลาดุก บิ๊กอุยครับพันธุ์บิ๊กอุย นี่นะครับ วันนี้ใช้น้ำบาดาล ของวัดนะครับ น้ำของโรงเรียนไฟไม่เข้าวันนี้เสีย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ลุง ได้แล้ว ต้นแล้ว1 เดือนผ่านไปแล้วนะครับสำหรับปลาดุก ตัวก็ไม่โต หัวโม่งอย่างเดียว แสดงว่ากินอาหารไม่อร่อย วันนี้มาเปลี่ยนน้ำ โรงเกษตรนี่อากาศดีมากเลย ถ้าไม่มียุงนะน่านั่ง ยุงไม่ไหว ประตูนั้นเปิดทำไม ตอนนี้เอาน้ำใส่ ในบ่อปลาดุกครับรอให้น้ำเต็มก่อน
คิดแล้ว
เปิดอยู่
ร่างงู
นุ่งใจไม่ต้องมากนี่เตรียมตั้งแกงพ่อน้ำมัน
ร้านเนี่ยมาก็ไม่ปลื้อเราค่อยเปิดโลกได้
เสียได้น้ำ
ไม่ได้
ไม่ปลา
น้ำมากก็ดีเปล่ามันมีออกซิเจนมาก
จ่ายแต่น้ำปลาดุกมันเอียดอยู่เลยไง ไม่จำเป็นต้องน้ำมาก
ดีมันไม่ตาย นี่
วันนี้มานั่งคุยกับลุงครับมาโม้กันลุง
5 ล้านเลย
ประสิทธิ์
หัวเบี้ยต้องคอย5 ล้านเลย
มาเปิดน้ำให้ปลาดุกแล้วก็มั่งโม้ นั่งสเปละกับลุงประสิทธิ์
อะไรไม่เคย
เล่นกับผมอะไรได้แค่เราเล่นคนเดียว
มันไม่สบายเหมือนกัน
เอาแล้วคนเล่นคนเดียวอะไร
ว่าหลวงพ่อ
นะ
ว่าหลวงพ่อประสาทไม่ดี
แล้วคนเล่นคนเดียวพิษตรงไหนอ่ะ อายุมันก็เล่นคนเดียวพี่มั้ง ไม่ได้เดินเดินผมก็รอมั่งเดินเดินยิ้มมั่งยังพี่นะอายุมั้ง รอน้ำให้ปลาดุกเต็มก่อน
ไม่ต้องนะผมรอย
นะ
ผมปิดเอง
นี่เดี๋ยวมานั่งคุยกับลุง
เล่ได้
ปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว ปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านนะครับ ลาคลิปไปแล้วนะครับสวัสดีครับฝากติดตามนะครับ